สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานบวก พลังงานออร่าให้กับทุกคนเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนนะคะ มาข่าวค่ำคืนนี้เราจะส่งทุกคนเข้านอนนะคะ ด้วยแรงอธิษฐานนะคะ หรือคำอธิษฐานของคุณได้ส่งผลนะคะ หรือว่าท่านที่นะคะรับพรจากคุณไปที่คุณไปขอพรแล้วท่านนะคะ ถึงท่านไหมพรที่คุณขอไปเนาะแบบนี้แล้วกันนะคะ เอาละค่ะนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่นะคะ เข้ามาใหม่และก็คนที่เก่าแล้วก็คนน้อมรับนะคะ แล้วก็คนที่กดไลค์กดแชร์แล้วอีกอย่างหนึ่งคนไม่ข้ามโฆษณานะคะ คอมเมนต์แต่พลังงานบวกเนาะนะคะ เราจะไม่เป็นวันที่แย่ๆให้ใครนะคะ การคอมเมนต์บางทีการเกรียนคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึก ไม่ดีนะ อย่าเป็นวันแย่ๆให้กับใครเลยนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ แรนดอมนี้ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์เลยนะคะ เข้ามาช่วยเปิดนะคะ ขออนุญาตนะคะท่านท้าวจตุโลกบาลด้วยนะคะ ช่วยเปิดทางนำทางนะคะ ให้แรนดอมนี้กระจ่างนะคะ ว่าคำขอพรของแต่ละท่านส่งถึงนะคะ ส่งถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาไปหรือไม่นะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ แม่หมอขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ มานะคะ ที่รักทั้งหลายนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา มันจะเป็นจริงไหม คุณจะได้รับไหมนะคะ หรือว่าบุญบารมีคุณไม่เพียงพอนะคะ มันต้องสร้างบุญบารมีนะทุกคนบางทีอะนะ เราบอกเลยว่าถ้าบุญบารมีไม่เพียงพอต่อให้คุณอ้อนวอนขอร้องยังไงก็ไม่ได้ โอเคค่ะ มาดูนะคะ ตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ ว้าวนะคะ ราชินีนะคะ ความสุขนะคะ ความสุขก็คือราชินี <laughs> จะเอ่ยชื่อความสุขทาโร่เฉยเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะ ด้านการเงินนั่นเอง จะมีเงินเข้ามาหาคุณนะคะ เงินแบบเร่งด่วนเลยนะคะ เป็นเงินที่มีคนนำโชคมาให้หล่นมาจากฟากฟ้า เพราะว่าเป็น Knight of Pentacles นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณนะคะ คุณขอเงินใช่ไหมคะ จากฟากฟ้าเทวดากำลังบินมาให้คุณเลยนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าแบบว่า นะคะ รู้สึกว่าหงุดหงิดหรือว่าฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดี ให้ข้ามไปดูของท่านอื่นได้นะคะ ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ มาดูต่อค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน10เหรียญ10เหรียญ คุณจะได้ในเร็ววันนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้ยทุกคนจบเลยไหม ทุกคน แม่หมอเป็นอะไรที่ทุกคนใครจะว่าแม่หมอหน้าเงินหรือว่าเห็นไพ่ที่เป็นเหรียญมานะ แม่หมอจะชอบมากเลยนะคะ ใครไม่ชอบแต่แม่หมอชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญในแรนดอมนะคะ หรือว่าในไหนก็ตามนะคะ เหรียญที่เราเห็นจริงๆ เหรียญบาทเหรียญอะไรถ้าเราเห็นนะ เราก็จะแบบ รู้สึกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนหลงไหลเนาะนะคะ แล้วแต่เนาะนะคะ มาต่อค่ะ10เหรียญความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ โอ้โหคุณ10เหรียญนะคะ มั่งมีสีสุขนะคะ ต่อไปเลยจ้า ราชาถือไม้เท้านะคะ10เหรียญคุณจะได้ตำแหน่งงานใหม่ๆ ใครรอโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้ตำแหน่งงานใหม่ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง โทษค่ะ เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับคุณ คุณไปของานใหม่ใช่ไหมคะ คุณจะได้งานใหม่ และเงินที่ มันอาจจะเยอะมากจนคุณคิดว่าเอ้ย เราไปขอ แค่เท่านี้ แต่ทำไมได้เยอะ คือ10เหรียญนี่เยอะมากเลยนะคน แล้วก็นะคะ อันนี้ตำแหน่งงานใหม่ๆ งานที่บางคนเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ แล้วคุณจะแบบ เอ้ย นึกออกว่า เฮ้ย ต้องทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ บางทีมันก็ thinking ขึ้นมาแบบ ปิ๊บ แป๊บเดียวค่ะ บางทีนะ คนบางคนถ้ามันจะรวยอ่ะ ทุกคนทำอะไรมันก็หยิบจับอะไรมันก็รวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วไงต่อคะ หุย นะคะ อัศวินถือถ้วย จะมีคนมามอบโอกาสผลประโยชน์ให้คุณนะคะ มาชี้ทางให้กับคุณ มาชี้ทางด้านความสุขให้กับคุณ โอ้ยดีมากค่ำคืนนี้ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ เงินมาเลยจ้า ใบแรกก็เงินเลยจ้า ใจฟูไหมคะนะคะ แต่ถ้าคนทนฟังไม่ได้ให้กดไลค์ไปดูตอนเช้านะคะ ทุกคน นี่คือนะคะ สิ่งที่คุณไปขอพร สิ่งที่คุณไปปรารถนามานะคะ ไปขอพรจากไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ไม่ว่าจะเป็น จีนไทยฝรั่งหรืออะไรที่คุณไปร้องขอนะคะ ท่านรับทราบและท่านส่งม้าขาว นี่คือม้าที่มีจิตวิญญาณมานำพามาให้คุณไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงาน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเงินนะคะ คือ คุณท่านส่งสารมาให้แล้วว่า คุณจะได้รับแน่นอน โอ้โห ทุกคน หุยคุณ Chariot จริงๆด้วยนะคะ คุณจะได้รับนะคะ เดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณ คุณมีแรงปรารถนาว่าคุณจะทำธุรกิจ นะคะ ของคุณให้ประสบความสำเร็จ แต่คุณจะต้องมีเงินมา support ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ธุรกิจมันจะต้องเดินหน้าด้วยการมีเงิน หรืองานต่างๆนะคะ ถ้าไม่มีเงิน มันก็ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงิน มันสองอันนี้มันจะต้องคู่กันเสมอ ไม่มีใครนะคะ ไม่ทำงานแล้วไม่มีเงิน ไม่ทำงาน แล้วมีเงิน <laughs> ไม่ทำงานแล้วมีเงิน ก็คือนะคะ อาจจะมีคนเปย์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นชาวเราก็จะแบบ อะไรแบบนี้เนาะทุกคนเนาะนะคะ มาจ้า The Chariot คุณจะได้เดินทางไปต่างชาติ ไปต่างประเทศนะคะ ทุกคนนะคะ ขอโทษนะคะ ที่แม่หมอพูดลิ้นรัวนะคะ เพราะแม่หมอบอกว่าตกใจ แต่ก็ว่าอย่าเอาเก็บไปคิดหรือว่ามาคอมเมนต์เลยเนาะนะคะ โอเคค่ะนะคะ อย่าไปเป็นวันแย่ๆให้กับใครนะคะ เพราะบางทีคำพูดของคุณแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะคะ แม้แต่ ช่องแม่หมอหรือช่องคนอื่นนะ มันเหมือนเราเป็นแบบพลังงานลบให้คนอื่น อย่าไปเป็นพลังงานลบให้กับใครเลยนะคะ ช่องนี้มีแต่พลังงานบวกนะจ๊ะ ความรักก็มานะคะ การเดินทางของคุณจะได้เจอรักแท้ นี่คือความรักความอบอุ่น Two of Cups สิ่งที่คุณจะได้ นี่คือเร็วๆนี้ทุกคน ขอดูไพ่ด้านหลัง อุ้ยไพ่ด้านหลัง The Wheel of Fortune นะคะ การเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เราบอกแล้วไงว่านะคะ ปี 67 เนี่ย มันเป็นปีเริ่ม บางคนอะ มันจะเริ่มเร็ว มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา timing ของวันเดือนปีเกิดชาตะของแต่ละคน ที่เราบอกว่าบางคนเกิดวันเดียวกันนะคะ แต่ช่วงเวลาตกฟากอะ มันจะมีดาวโจรกับดาวเทวดานะคะ เพราะฉะนั้น timing ของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ แม้จะเกิดวันเดียวกันก็ตามนะคะ ไพ่ด้านหลังดีมากทุกคนนะคะอ่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ชีวิตของคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ โชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยนะคะ มีคนรักเข้ามาเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ เพราะว่า Two of Cups นะคะ เป็นชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติเนี่ย อาจจะเป็นแบบว่าคนแบบมาทำงานในประเทศไทยก็ได้นะคะ แบบนี้กันนะคะ เพราะว่าสมัยนี้แอปเยอะแยะไปใช่ไหมคะนะคะ แต่ก็ให้ระวังสแกมเมอร์นิดนึงนะ เพราะว่าบางคนนะคะสแกมเมอร์ก็เยอะนะคะ อุ๊ยทุกคน The Lover บางคนไปขอพรเรื่องความรักแน่เลยนะคะ คุณจะเจอรักแท้นะคะ ความรักมาค่ะ นี่ Two of Cups แล้วออกมาด้วยคำว่า The Lover นะคะ คุณจะเจอรักแท้ทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แม่หมอเป็นคนที่มีเสียง1เสียง2เสียง3มีหลายเสียงนะคะทุกคนนะคะ อุ๊ยทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณจะมีความรักแต่ถ้าใครมีความรักแล้วก็ระวังนิดนึงนะ ขออนุญาตขยับแป๊บนึงนะคะ วางกล้องไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะคะ ใครที่มีความรักนะคะ ก็นะคะ ระวังมือที่3แต่ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ก็จะได้ความรักนั่นเองนะคะ ความสุข ถ้าใครเป็นโสดมานานอายุ บางคนบอกว่าอายุ 50-60 แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะมีความรักสมัยนี้นะคะ อะไรนะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ เดี๋ยวก็มีนะคะ ไม่เป็นไรนะ วิการเดินไปสู่เป้าหมาย 8 ถ้วยนะคะ การออกไปสู่หนทางบางคนนะคะ ได้นะคะ เดินออกไปจากความรัก บางคนนะ เฉพาะความรักนะคะ เดินออกไปจากความรักนะคะ ได้ทิ้งความรัก ความแบบมันหมด passion ในรักครั้งนี้แล้ว นั่นเองเพื่อไปหารักครั้งใหม่ที่สดใสใช้ไลกว่าเดิมนะคะ ความสุข แล้วคุณจะได้รับความสุขค่ะนะคะ คุณจะมีคนมาเติมเต็มให้กับคุณในด้านความรัก ถ้าใครนะคะ ถ้าใครกำลังโสด คุณจะเจอรักแท้ และคุณจะได้รับความสุข บางคนไปขอเรื่องความรักแน่เลยเนี่ยนะคะ แล้วก็ขอเรื่องการเงินการงาน ไปขอได้หมดเลยนะคะ ท่านรับทราบแล้วท่านให้ความสุขคุณนะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก แต่ที่แน่ความรักนะคะ ความรักมาเลยนะคะ แล้วเจอผู้ชายที่รักเดียวใจเดียว เจอผู้หญิงที่สวยพร้อมเป็นแม่ของลูก นั่นเองนะคะ ดวงชะตาของคุณเกื้อหนุนกันด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้น10เหรียญนะคะ ขึ้น10เหรียญนะคะ เป็นดวงหนุนนำกัน อุ้ย อุ้ย ทุกคน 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 หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยที่มั่งคั่งร่ำรวยความสุขนะคะ ความสุขความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห ทุกคน นี่คือภายในเร็ววันนี้นะคะ คุณจะเจอสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิต เราไม่รู้ว่าคุณจะเจอที่ไหน แต่คุณเจอแน่ๆนะคะ เจอเงิน เจองาน เจอทุกสิ่งทุกอย่าง โหยไพ่ดีหมดนะคะ หนึ่งถ้วยคือถ้วยใหญ่ ถ้วยที่มี เงินคือทองคำคุณเห็นแร่ทองคำในก้อนหินไหมคะนี่คือถ้วยกุสมบัตินะคะกุสมบัติของคุณนะคะที่คุณไปขอแน่เลยอะแล้วกุสมบัติของคุณโผล่ขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะนะคะโอ้ทุกคนโคตร โอ้ยใช้คำหยาบได้ไหมอะโคตรดีเลยนะคะ ขอโทษนะคะที่พูดไม่เพราะคำว่าโคตรนี่ เพราะหรือไม่ อุ๊ย หนึ่ง การงานใหม่นะคะงานก็มาใหม่งานนี้เป็นงานที่คุณไม่เคยจับมาก่อนและงานนี้เราบอกเลยว่ามันเป็นงานที่จะพาความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณบางคนนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่เป็นตำแหน่งที่ คุณยังไม่เคยลองนั่นเองนะคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะวันที่8เดือน8พรุ่งนี้แล้วนะทุกคนพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันที่8เดือน8ชีวิตของคุณจะมีเริ่มตั้งแต่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะคะอุ้ยทุกคนดีมากๆนะคะดีดีเลยชีวิตคุณเปลี่ยนไปนี่คือสิ่งพรที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนะคะหรืออะไรก็ตามนะคะหรือเทวดาประจำตัวคุณที่นะคะท่านมอบให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยผ่านนะคะช่องแม่หมอความสุขทาโร่หรือว่าแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะนี่คือสุขสมหวังดังใจหมายจริงๆทุกคนนะคะ การนะคะ การนิ่งก่อนนะคะอันนี้คือ4ถ้วยเห็นไหมคะความนิ่งสงบทุกอย่าง4ถ้วยคือการนิ่งการอยู่คนเดียวเป็นนะคะแล้วก็คิดวิเคราะห์นะคะไม่ใช่ความเบื่อหน่ายนะอันนี้คือการนิ่งพิจารณานะคะรอโอกาสนะคะ3ถ้วยก็มา4ถ้วยก็มีนะคะมาจ้านะคะแล้วไงออกแต่ถ้วยทั้งนั้นเลยเนาะนะคะ6ถ้วย บางสิ่งบางอย่างนะคะจะเข้ามานะคะงานเก่าๆคุณสามารถงานบางทีนะคะจะเป็นงานแบบเคยทำมาแล้วแหละแล้วกลับเอามารีโนเวทก็กลายเป็นงานใหม่นั่นเองนะคะบางคนนะคะรักเก่าจะกลับมานะจ๊ะความสุขอีกครั้งหนึ่ง in love เลยนะจ๊ะนะคะเป็นรักแบบ puppy love บางคนนะคะลูกหนี้จะนำหนี้มาคืนนะคะ ชา อัศวินถือดาบนะคะ ความรู้ของคุณทักษะต่างๆที่คุณมีนำออกมาใช้ได้เลยค่ะการทะยานไปข้างหน้าเห็นคุณไหมคะคุณขี่ อะไรเนี่ยวัวหรือควายกระทิงเห็นไหมคะนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถเห็นไหมคะสัตว์ตัวใหญ่คุณยังขี่ได้เลยนี่คือแม่ทัพนะคะอัศวินถือดาบความมั่นคงแน่วแน่แข็งแกร่งของคุณจะนำพาให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะทะยานไปข้างหน้าไปสู่จุดหมายนะคะแม้จะล้มคุก ฝุ่นหรืออะไรก็ตามคุณก็ยังไปได้นะคะ สี่เหรียญแม้ทางจะมืดมนแต่ เงินก็โผล่ให้คุณเห็นแม้นะคะจะโดนปิดตาคุณเห็นไหมคะคุณโดนปิดตาอยู่ นะคะแต่ว่าคุณก็มีสองมือที่จะไขว่คว้าหยิบเงินสี่เหรียญนั้นได้นะคะถึงจะโดนปิดตาก็ตามนะคะนี่คือชัยชนะของคุณนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นแหละค่ะนะคะแต่คุณก็สามารถหยิบจับได้นั่นเองนะคะ Temperance แน่นอน ไม่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้ไงคะขึ้น The Wheel of Fortune เลยชีวิตคุณนะคะขึ้น The Wheel of Fortune จะไม่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้อย่างไรนะคะชีวิตใหม่ๆนะคะกำลังเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยนะคะมันหมดสิ้นกันแล้วเรื่องอุปสรรคต่างๆนานานะคะจบสิ้นกันเสียทีใช่ไหมทุกคนนะคะมาดูไพ่ด้านหลังเป็น The Devil The Death The Death นะคะมาดูต่อนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ Temperance เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนคะนะคะชีวิตคุณ ว้าวการงานนะคะการงานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงแน่คุณได้รับงานใหม่ๆนะคะแล้วคุณมันเป็นงานที่ท้าทายอ่ะเป็นงานที่ใครเขาก็ไม่กล้าทำแต่คุณกล้านี่แหละค่ะคือเห็นหลายๆคนไหมคะที่เขาคนอื่นเขาไม่ทำ ถ้าไม่มีบิลเกตเราก็ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ใช่ไหมถ้าไม่มีสตีฟจ็อบส์เราก็ไม่ได้ ใช้ iPhone ถ้าไม่มีนะคะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเราก็จะไม่ได้ใช้แอปสีฟ้าใช่ไหมนะคะนั่นแหละค่ะคุณจะเป็นคนประมาณนั้นนะคะชอบความเสี่ยงชอบความท้าทาย อุ๊ยอันนี้ออกมาทุกคนเห็นไหมนะคะเขาอยากออกมานะคะ The Death นะคะมันจบแล้วอุปสรรคปัญหาต่างๆเขาได้ปล่อยคุณออกมาแล้ว The Death นะคะเนี่ยค่ะคุณได้เป็นอิสระจากเจ้ากรรมนายเวรนกแสกมาส่งให้คุณออกเดินทางไปหาจุดหมายที่คุณต้องการนี่คือคำสั่งจากพญายมนั่นเองนะคะพญายมให้นกแสกเหมือนคุณเกิดตายแล้วเกิดใหม่ค่ะให้นกแสกมาส่งคุณเลยถึงหน้าประตูเลยนะคะเพื่อที่จะไม่มีคนมาทำร้ายคุณเพื่อที่เจ้ากรรมนายเวรหรืออะไร ที่แบบว่าสิ่งที่คุณมองไม่เห็นเขาจะไม่ได้มาทำร้ายคุณได้นั่นเองนะคะ 5 ดาบนะคะที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคปัญหามากมายเลยใช่ไหมคะเจอวิบากกรรมต่างๆนานานะคะแบบว่าเหมือนชะตาเล่นตลกด้วยใช่ไหมนะคะทุกคนทิ้งคุณไปหมดเลยคุณเผชิญอยู่คนเดียวนะคะ แต่คุณจะได้มายิ่งใหญ่อีกครั้งนะคะคุณจะมีความยิ่งใหญ่ ที่ทุกคนต่างยกย่องคุณคนที่ทิ้งคุณไปคนที่ไม่เห็นค่าคุณเขาก็จะกลับมายกย่องคุณสรรเสริญคุณนั่นเองนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับสิ่งที่ความทะเยอทะยานของคุณนะคะมันจะนำพาให้คุณมาเจอ นะคะบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำนะคะคุณมีความระวังตัวเองอยู่แล้วคุณ support ตัวเองคุณเรียนรู้ที่จะ support ตัวเองนะคะว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรมานะคะนี่นะคะคุณจะได้ปลดล็อกนะคะสิ่งต่างๆนะคะ บางทีก็อย่าไปพูดอะไรให้ใครแบบว่า ฟังนะคะก่อนที่จะประสบความสำเร็จเก็บทุกอย่างไว้นะคะเนี่ยค่ะเหมือน7ดาบไพ่สุดท้ายค่ะ ความมั่นคง นะคะ4ไม้เท้าคุณจะมีความมั่นคงมีอิสระมากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนค่ะคุณจะมีความมั่นคงอิสระมากขึ้นค่ะนี่คือไพ่จบนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่านะคะสิ่งที่คุณขอพรไปคุณได้รับแน่นอนนะคะได้เงินมาก่อนเลยได้งานมาก่อนเงินงานแล้วความรักจะตามมานะคะความมั่นคงแต่ให้ระวังนะคะให้ระวังคนรอบข้างคนที่คิดไม่ซื่อกับคุณนะคะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเดี๋ยวมันจะเจ็บรอบสอง ไพ่ออกมาเตือนนะคะว่าอย่าไว้ใจใครเยอะนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณเจ็บ นะคะ นี่แหละไพ่ออกมาเตือนแค่นี้นะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะเนี่ยค่ะไพ่ออกมาเตือนว่าระวังนะคะอย่าไว้ใจใครนะคะ แล้วก็นะคะสิ่งดีงามนะคะงานตำแหน่งใหม่โอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้รับนะคะเป็นตำแหน่งที่ใหญ่เงินมาตั้งแต่ก้อนแรกเลยจ้ะสิ่งที่คุณไปขอเรื่องเงินคุณก็ได้เงินแล้วความรักนะคะก็จะมามีคนมามอบ พุ่งทะยานให้กับคุณเลยมอบโอกาสดีๆนะคะเป็น ได้เดินทางคุณต้องเดินทางนะคะเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็คู่รักคุณจะได้เจอรักแท้ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะทุกคนทำไมถึงว่าเปลี่ยนเพราะว่า The Wheel of Fortune ขึ้นมาไงคะ The Wheel of Fortune แล้วก็แป๊บนึงนะคะเราหา Temperance นี่คือทรัพย์ก้อนใหญ่ที่คุณจะได้นะคะโอกาสใหม่ๆนะคะสิ่งใหม่ๆนะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะการงานความเจริญรุ่งเรือง นะคะ ความรัก เรากำลังหา แป๊บนึงนะคะ นี่เราหา Temperance นะคะ เนี่ยค่ะ Temperance คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องการงานนะคะ เงินก็จะเข้ามาเห็นไหมคะ แม้จะถูกปิดตาคุณก็ประสบความสำเร็จได้รับการยกย่องนะคะ คุณเก่งมากเลยนะคะ อันนี้ขอได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเกิดขึ้นเป็นแร่ทองคำขนาดใหญ่เลยนะคะ บางคนจะได้กลับไปทำงานเดิมๆเนาะนะคะ น้อมรับแต่สิ่งที่ดีไพ่ลายคือไพ่เตือนเฉยๆนะคะ ไม่ได้ลายนะ แค่ไพ่มาเตือนว่าระวัง คนมาแทงข้างหลังนะคะ เขาไม่ได้คิดตรงคิดซื่อกับคุณหรอกนะคะ แล้วนะคะ ตอนนี้คุณได้เดินออกมาไกลมากแล้วนะคะ อย่าหันหลังไปมองข้างหลังอีกนะคะ จงมองไปข้างหน้าแล้วจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ